ผมเลือกที่จะเดินตามความฝัน แล้วส่งต่อความสุข พลังใจดีๆ ให้ผู้คนทั่วโลก แต่เมื่อเราเลือกจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับตัวเราเองด้วย เราเองที่ดีที่สุด เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ที่ที่เหมาะที่สุด ให้กับตัวเราเสมอ และที่สำคัญสิ่งที่เลือกจะต้องมีคุณภาพในทุกรายละเอียด ApoinCTW คุ้มค่าในทุกมุมมอง ตอบโจทย์สำหรับวันนี้ และในอนาคต เพื่อตัวเราเอง Siamese Asset Asset of Life.
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งทำอะไร ลองงั้นเลยได้ไหมฮะ
วางแผนเดินออกไปข้างนอก เพื่อ แค่ตื่นมา ได้รับอากาศบริสุทธิ์ เสียงเงียบตลอดทั้งคืน มาถึงก็ได้มี home automation แล้วยังไงต่อ ถ้างั้น ออกไปข้างนอกดีกว่า แต่ว่า ออกไปข้างนอกเราจะรู้ได้ไงว่าบ้านเรามันจะปลอดภัย ไม่สิ ที่นี่เขามี Home Security อยู่ เราสามารถ ที่จะรู้ได้ว่า บ้านเราเป็นยังไงบ้าง มีใครเข้าออกบ้าง มันง่ายเหลือเกิน ถ้างั้นก่อนออก ขอมา recharge พลังสักนิดดีกว่า เท่านี้ก็รู้สึก fresh ขึ้นมาแล้ว อยากออกไปข้างนอกจัง แต่ว่า เหมือนช่วงนี้อากาศข้างนอกมัน ร้อนมาก มันร้อนเหลือเกิน มันร้อนไหมสาวๆ แต่ก็ไม่ได้ร้อนเท่าความฮอตของพวกเธอนะ แต่ว่าถ้าเกิดออกไปมันก็จะร้อนมาก แต่การที่อยู่ในบ้านมันรู้สึกดีตรงที่ ดังนั้นทั้งหมดที่ทุกคนเห็น มันคือเรื่องคุณภาพและการใส่ใจเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อยากชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกับไซมิสแล้วก็โอนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆและกรี๊ดดังๆอีกครั้งนะคะต้อนรับคุณอาโป-ณัฐวิญญ์นะคะกิติรัตน์ค่ะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราในวันนี้นะคะ让大家用最热烈的掌声欢迎
ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีมากๆ
โอ้โห มีทุกชั้นเลยนะคะแฟนคลับของคุณอโปนะคะและในโอกาสนี้นะคะเราก็อยากจะเรียนเชิญนะคะผู้บริหารคนเก่งของเราอีกท่านหนึ่งนะคะเรียนเชิญคุณสุนันทาสิงห์สรรเสริญค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทไซมิสแอสเสทจำกัดมหาชนนะคะให้เกียรติร่วมพูดคุยนะคะกับพวกเราบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะเชิญคุณอโปค่ะตอนนี้ให้คุณอโปทักทายแฟนคลับก่อนละกันนะคะเพราะว่ามารอตั้งแต่ตี 4แล้วใช่ไหมคะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีมากๆ ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้อยู่ไทยมานานมาก ตอนนี้ก็แวะมารับบรรยากาศความร้อนสักนิดนึง มาเติมเต็มความอบอุ่น แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไซมิสเขามีระบบป้องกันความร้อนอย่างดีเยี่ยม
ใช่นะคะ
ก็ ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะครับผม Hello everyone
แล้วก็มีแฟนคลับชาวจีนด้วยนะคะบินมาจากประเทศจีนเลยค่ะคิดถึงไหมคะไม่อยู่ไทยตั้งนานคิดถึงเนาะคิดถึงบ้านด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ไป หลายที่เลยครับ
ไปหลายที่เลยแฟนคลับคิดถึงจะแย่แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะไซมิสด้วยนะคะที่วันนี้นะคะได้พาคุณอโปนะคะมาเจอกับพวกเราในวันนี้นะคะเอาล่ะเนี่ยบีบีก็อยากจะถามคำถามนี้มากเลยเพราะว่าคุณอโปก็บอกว่าไปหลายๆที่แล้วตัวบีบีเองเนี่ยนะคะก็ได้ดูสัมภาษณ์ของคุณอโปนะคะหลากหลายคลิปเลยหลากหลายรายการเลยซึ่งบีบีรู้สึกได้ว่าคุณอโปเนี่ยเป็นคนที่ทัศนคติดีมากเวลาจะทำอะไรเนี่ยมีระบบมีแบบแผนแล้วก็วางแผนอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะของพวกเราจริงๆในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วอยากถามลึกๆ
ครับ ครับ
<laughs> ใช่อยากถามลึกๆค่ะว่าทำยังไง ได้มาเจอกับ SiameseAsset คะ
จริงๆเหมือนตอนนั้น ทางบริษัทเบียร์พาวเขาบอกว่า เหมือนเขากำลังติดต่อและพูดคุยอยู่กับ บริษัทไซมิสแอสเสทซึ่งเป็นแบบ
ค่ะ
คือต้องบอกว่า ไซมิสเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังคือคุณขจรก็คือคุณสุนันทาที่เขาอยู่เบื้องหลังโครงการใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยในการก่อสร้างมากมาย เชื่อว่าทุกคนเคยเห็นโครงการทั้งหมดที่คุณขจรและคุณสุนันทาทำมา เยอะมากๆอันนี้คือโปตอนแรกยอมรับว่ายังไม่รู้จัก
ค่ะ
พอเขาบอกติดต่อมาโปเลยไปศึกษาดูว่า โครงการที่เขาทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วคือมีทั้งอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดบ้านเดี่ยวหรืออะไรเงี้ยรวมถึงแบบ
อืม
wellness สปาใดๆก็ตามร้านอาหารหรือทุกสิ่งแล้วก็เลยศึกษาต่อไปแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน งั้นคือเลยรู้สึกว่าคุณขจรแล้วก็คุณสุนันทาแล้วก็ทีมไซมิสทุกคนเนี่ยที่เขาเคยเป็นคนเป็นผู้ผลิตมาก่อนจนกระทั่งวันหนึ่งเขามาทำเอง
อ่า ค่ะ
ทำไซมิสขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
งั้นเขาเอาวิธีคิดจากการที่เป็นคนทำ
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ใช้งานจริง
อ๋อ
มาศึกษาต่อเรื่อยมันเลยกลายเป็นแบบมีระบบต่างๆที่เหมือนโบได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นแบบระบบกันความร้อนหรือรักโลกหรือว่าทุกๆอย่างเป็นแบบ
ค่ะ
Home Automation หรือ Home Security พวกเนี้ย
ค่ะ
งั้นผมว่า คือมันน่าสนใจตรงนั้น แล้วไอ้วิธีคิดของทีมไซมิสแล้วคุณกระจอยทุกคนเนี่ย ผมว่ามันตรงกับโครงที่ เราต่างเป็นคนช่างเลือก เราจะเลือกสิ่งที่คิดว่าเหมาะที่สุดกับเรา
อืมใช่
และก็ดีต่อทุกคนเพื่อนๆ
จริงๆแล้วน้องๆในทีม marketing เขาเลือกพรีเซนเตอร์ให้เรา
ค่ะ
นะคะแต่ เนื่องจากว่า SiameseAsset เรามี character ของการพัฒนาโครงการเราคิดเยอะใส่ใจรายละเอียดเราก็เลยจะต้องหาคนที่คลิก และพอหลังจากที่น้องๆเขาเลือกมาเราได้เจออาโปและอาโป คลิกเลย <laughs> พอได้คุยกันก็จะมีแนวคิดเหมือน SiameseAsset คือใส่ใจในทุกรายละเอียดที่ทางไซมิสอธิบายให้อาโปฟังแล้วก็รวมจนถึง เรื่องคุณภาพ เรื่องการพัฒนาโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเราสบาย เราอยู่สบาย แล้วทำยังไงเอาความสบายส่งต่อไปให้กับ โลก นี่เป็นแนวคิดเราได้คุยกัน คุยไปทานเข้าคลิกเลยใช่ไหมครับผมแล้วเวลาเราคุยกันเรื่องโครงการที่เป็น
ใช่
Green Project ตาเขานี่นะ
เป็นประกายเลยใช่ไหมคะ
เป็นประกาย แล้วเขาก็ถามต่อไอ้คำว่า Green Project ที่ทางไซมิสพัฒนามันหมายถึงอะไรนะคะเราก็ได้คุยกันต่อ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องนั้นเยอะ
อืม
แล้วก็เลยเป็นที่มาที่เราก็เลยมาเป็นมิตรกันนะคะโอ้
นี่นะคะก็คือที่มาที่ไปของทั้งสองท่านซึ่งต่างคนก็ต่างถูกชะตากันนะคะเออใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็โปก็ เลยบอก
คุณสุนันทาว่า
ว่าเรียกพี่ได้นะ
<laughs> เรียกพี่ได้ไหมได้
เพราะจริงๆคือเหมือนโปบอกว่า ทุกๆงานที่โปเลือกหรือว่าแบบทุกๆสิ่งที่โปทำอย่างเงี้ย บอกว่าโปต้องขอศึกษาก่อนนะโปต้องขอลองใช้ก่อนเพราะโปจะได้แบบพูดจากความรู้สึกโปจริงๆว่า
อ่า
คนที่เขาได้ไปสัมผัส มันเหมือนกับที่ เคลมไว้ไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ ถ้าบีบีไม่ได้ฟังผิดคือคุณอาโปขอคุณสุนันทาว่าผมขออยู่ก่อนเนี่ยเหรอ
ใช่ ขออยู่ก่อนแต่ว่าไม่อยู่ที่เดียวนะคือก็จะอยู่หลายๆที่แล้วก็ใช่
ฮะ จริงเหรอคะ
แล้วเราบอกว่าเราก็ไม่ได้อยากให้พรีเซนเตอร์ที่พูดอะไรในสิ่งที่เขาไม่ได้มาจาก inner จริงๆบอกอาโปต้องมาทดลองดูและอาโปต้อง feeling ให้ได้ในสิ่งที่อาโปกำลัง
ใช่ต้องฟิลได้
present แล้ว present จาก fact
อ๋อ
แล้วเขาจะมั่นใจ อาโปเลือกได้เลยว่าจะอยู่ที่ไหนใช่ไหม
โอ้โ
ครับใช่ใช่ใช่
จริงเลย
หจริงเหรอคะ
นะฮะก็อยู่วันละที่
อยู่วันละที่ด้วย
ล้อเล่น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 ก็ จะอยู่ไปเรื่อยๆแบบไล่ไปเรื่อยๆว่าแต่ละที่เป็นยังไงเพราะว่าคือแบบ มันมีหลายพื้นที่มากเพราะทุกโครงการของไซมิสเนี่ยเขาเลือกที่มันอยู่ในใจกลาง
ค่ะ เดินทางสะดวกใช่ไหมคะอ๋อ
การสัญจรใช่ ใกล้กับ BTS อยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เดินทาง
มันทำให้การอยู่สะดวกสบายแล้วที่สำคัญคือถ้าใครที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยถ้าฉันซื้อไป
ค่ะ อืม
มันจะคุ้มค่าใช่ไหม
ค่ะ
โปว่าคือถ้ามันอยู่ในย่านใจกลางเมืองมันน่าสนใจที่โอเคมันสามารถเราต้องหาคนดูแลแล้วที่นี่เขามีตรงที่ มีคนเอาผ้าไปซักให้สั่งอาหารให้ทุกสิ่งทุกอย่างกาแฟเหมือนที่คนเห็นในตัว TVC เลย
ว้าว
เป็นเช่นนั้น
เป็นเช่นนั้นจริง
ใช่ แล้วตอนที่คุยคอนเซ็ปต์กันก่อนจะเกิด TVC ตัวเนี้ย คือเหมือนมีการคุยกันทั้งทีม Siamese แล้วก็ทีม Be On Cloud
ๆค่ะ
คือโปก็มีได้พูดคุยบ้างคือโปก็เหมือนคิดว่าเฮ้ยสมมุติถ้าเกิดว่า เป็นโครงการที่เราอยู่
อือหือ
งั้นทุกที่ที่เราไปเราใช้พลังในการเจอคนในการพูดคุยเยอะมากงั้นมันต้องมีที่ที่หนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่าได้ recharge มันสงบ
ซึ่งคือที่ไซมิส
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆค่ะโอ้โห บีบีคิดว่าคุณอโปเนี่ย ทัศนคติแบบดีมากทัศนคติแบบเยี่ยมมากคือมีหลักเกณฑ์มีหลักการทุกๆขั้นตอนแล้วก็นอกจากที่จะมองเห็นถึงในปัจจุบันแล้วยังมองถึงอนาคตระยะยาวด้วยนะคะก็สนิทก็คือตอบโจทย์คุณอโปเลยจ ยวและนอกจากนี้นะคะในเรื่องของความประทับใจแรกเลยแบบ first impression เลยแบบเข้าไปปุ๊บหรือเห็นปุ๊บนี่ประทับใจอะไรคะกับไซมิส
ผมประทับใจคุณขจรกับคุณสุธานาและทีมก่อน
อ่า
เพราะตอนที่ได้คุยกันน่ะทุกครั้งที่เขาเล่า ทุกครั้งที่เขาเล่าเรื่องของการทำโครงการแต่ละโครงการขึ้นมา หรือสิ่งที่เขาทำทั้งหมดแววตาเป็นประกาย
อืม
มันเหมือนเวลาที่โป เล่าถึง การวางแผนชีวิตหรือเรื่องการแสดงโปก็จะมีความที่แบบโอ้ยเราประทับใจกับสิ่งที่เราทำเราชอบมาก
ค่ะ
ซึ่งเขาแล้วก็ทีม พอเห็นแววตากันเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจคนที่มีความเชื่ออะไรบางอย่างที่ตัวเองเชื่อแล้วเขาก็ยังหนักแน่นอยู่
อืม
แบบไม่ว่าจะกี่สิบปีเขาก็ยัง ทำเหมือนเดิมเขาเชื่อเรื่องคุณภาพเขายังเชื่อเรื่องคุณภาพเหมือนเดิม
ค่ะ
ไปเรื่อยๆโปคิดว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเข้ากันได้ดีเพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีโปก็ยังเชื่อเรื่องคุณภาพเหมือนเช่นกัน
อืมค่ะ
นี่แหละคือ first impression ที่ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ ครับ
คือเวลาเราพัฒนาโครงการวันนี้เราบอกว่ามันดีแล้ว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันพรุ่งนี้มันอาจจะต้องดีกว่านี้มันเป็นเรื่องที่แบบเราต้อง develop แล้วเรียนรู้ คืออย่าทำตัวเหมือนคน น้ำตาแห้งคือเราไม่ใช่ของแข็ง มันมีหลายเรื่องที่เราเรียนรู้ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนา นี่เป็นเรื่องที่เรา พัฒนามาตลอด มันก็เลยเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ที่ มันจะปรับ บรรยากาศในบ้านทั้งหมด
โอ
คือ้โอเคคือมันลด PM 2.5 แหละแต่มันจะปรับ ภูมิอากาศในบ้าน
ก็คือเหมือนเพิ่มออกซิเจน
เพิ่มออกซิเจนในบ้าน
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเดินอยู่ในสวนตลอดเวลา
ว้าว
และเป็นอากาศในสวนที่มันแบบเสถียรนะมันไม่ใช่ลมพัดมาแล้วพัดไปอะไรเงี้ย
อืม
มันอยู่อย่างนั้น
อืม
มันเหมือนแบบพอผ่านแอร์ไปแล้วก็ผ่านเครื่องฟอกอากาศแล้วมาสู่เราเนี่ยแล้วมันก็วนมาอยู่ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามัน fresh ตลอดเวลาคือบางทีรู้สึกเพลียหรือนอนน้อยมันก็เกิดจากการที่ออกซิเจนมันไม่พอ
อ่าใช่
มันก็ส่งผลให้เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะโดยเฉพาะแบบที่คุณอาโอทำงานเยอะๆสิ่งอะไรที่จะชาร์จพลังได้นั่นก็คือบ้านใช่ไหมคะแล้วชอบอยู่ส่วนไหนโซนไหนของบ้านที่สุดคะ
ใช่ อืม ใช่ จริงๆโซนที่ชอบที่สุดโอเชื่อว่าทุกคนก็ชอบเหมือนกันคือเตียงนอน เราชอบนอน
ชอบนอน
ใช่ คือจริงทุกส่วนในบ้านอ่ะโอ้ทุกส่วนในบ้านมันสำคัญต่อเรานะ
อืม
การที่เราได้เดินไปส่วนไหนก็ตามมันต้องรู้สึก อบอุ่นเรารู้สึกปลอดภัย
ใช่แล้วอ่ะแล้วนอนนอนเยอะสุดวันละกี่ชั่วโมงคะ
นอนเยอะสุด แล้วแต่วันแล้วแต่วัน
นอกเรื่องหน่อยนอกเรื่องหน่อย <laughs> เห็นชอบนอนนะคะเห็นชอบนอนอ่ะนะคะแล้วก็